มีดอกเนาะมะเขือขาวนะทุกคน โอ้มะเขือขาว อยู่คือด้านหลังคือเป็นทิศตะวันตกเนาะ อันนี้คือทิศตะวันออกนะแสงมากระทบก็เลยทำดูต้นมะละกอริมน้ำน้ำใกล้จะท่วมแล้วนะเพื่อนๆมีลูกด้วยลูกเต็มเลยเนาะมะละกอ มะละกอที่ปลูกไว้อยู่ริมโขงนะคะมะเขือขาวเนาะติดลูกเต็มเลยค่ะ มันมันฝนตกชุกเนาะ ฝนตกชุกแล้วก็ปลูกผักอ่า หน้าหนาวไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็จะปลูกประมาณนี้นะคะทุกคน ดูต้นมะละกอริมน้ำน้ำใกล้จะท่วมแล้วนะเพื่อนๆมีลูกด้วยลูกเต็มเลยเนาะมะละกอ มะละกอที่ปลูกไว้อยู่ริมโขงนะคะ เพื่อนๆเห็นหาดไหมเหลือเหลือนิดเดียวเนาะเหลือนิดเดียวนะคะ น้ำขึ้นเยอะค่ะน้ำขึ้นเยอะ เนาะ กระเจี๊ยบเขียวพาเพื่อนๆมาชมสวนริมโขงนะคะ ทุกคน นี่กำลังจะเป็นดอกเนาะ ดอกนี่ฝักเขาจะหยุดเนาะ กระเจี๊ยบเขียวพาเพื่อนๆมาชมสวนริมโขงนะคะ ทุกคน นี่กำลังจะเป็นดอกเนาะ ดอกนี่ฝักเขาจะหยุดดกเนาะมีลูกเต็มเลยค่ะ มะเขือขาว หน้านี้ก็ปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ คือด้านหลังคือเป็นทิศตะวันตกเนาะ อันนี้คือทิศตะวันออกนะแสงมากระทบก็เลยเป็นมะเขือนะทุกคน มะเขือติดลูกเต็มเลยเพื่อนๆมีดอกเนาะมะเขือขาวนะทุกคน โอ้มะเขือขาว เหมือนตกกระทบมามาโดนเมฆแล้วก็จะมีแสง แสงด้านบนเนาะ แสงตกกระทบจากด้านหลังนะคะเยมายยืนอยู่นู่นสูงเนาะ ทางนู้นก็เป็นแม่น้ำโขงเพื่อนๆเห็นไหมแม่น้ำโขง ยายมายพามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนมะเขือขาวเนาะติดลูกเต็มเลยค่ะ มันมันฝนตกชุกเนาะ ฝนตกชุกแล้วก็ปลูกผักอ่า หน้าหนาวไม่ได้นะทำให้ ตรงเมฆก็ยังมีแสงอยู่ลำไรนะเพื่อนๆตอนนี้คือห้าโมงเย็นแล้วนะเพื่อน น้ำก็จะท่วมหาดแล้วเพื่อนๆนี่คือแสงอาทิตย์เนาะ ด้านนี้คือเป็นด้านทิศตะวันออกนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วเนาะที่เยมายมาถ่าย เอ่อนั่นคือแสงอาทิตย์ที่ที่เอ่ออันนี้คือแมงลักเนาะ แมงลักนี่คือเก็บจำหน่ายทุกวันนะเพื่อนๆงามงาม แมงลักงามๆเลย วันนี้ด้านเหนือเนาะสวัสดีนะคะ ดกเนาะมีลูกเต็มเลยค่ะ มะเขือขาว หน้านี้ก็ปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ดกเนาะมีลูกเต็มเลยค่ะ มะเขือขาว หน้านี้ก็ปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ นู่นสูงเนาะ ทางนู้นก็เป็นแม่น้ำโขงเพื่อนๆเห็นไหมแม่น้ำโขง ยายไม้พามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะทุกคน มะเขือขาวเนาะ มดขึ้นเต็มเลยเนาะ มะเขือขาวอยู่ด้านโน้นนะเพื่อนๆ น้ำน้ำโขงนะคะมีจอกมีแหนไหลมาเต็มเลยเพื่อนๆ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนๆดูเมฆ เมฆสวยเนาะ ตอนเรายิ่งเก็บบ่อยๆก็ยิ่งแตกยอด ใหม่บ่อยๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายมาจะพาเพื่อนๆมาดูเอ่อ วันนี้ด้านเหนือเนาะสวัสดีนะคะ เหมือนตกกระทบมามาโดนเมฆแล้วก็จะมีแสง แสงด้านบนเนาะ แสงตกกระทบจากด้านหลังนะคะยายมายยืนอยู่ค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะปลูกประมาณนี้นะคะทุกคน นี่คือแสงอาทิตย์เนาะ ด้านนี้คือเป็นด้านทิศตะวันออกนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วเนาะที่ยายมายมาถ่าย เอ่อนั่นคือแสงอาทิตย์ที่ที่เอ่อคือด้านหลังคือเป็นทิศตะวันตกเนาะ อันนี้คือทิศตะวันออกนะแสงมากระทบก็เลยทำให้ ตรงเมฆก็ยังมีแสงอยู่ลำไรนะเพื่อนๆตอนนี้คือห้าโมงเย็นแล้วนะเพื่อน น้ำก็จะท่วมหาดแล้วเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะปลูกประมาณนี้นะคะทุกคน กระเจี๊ยบนะคะทุกคน ด้านนี้จะเป็นกระเจี๊ยบเนาะ กระเจี๊ยบเขียวนะทุกคน กำลังจะเป็นดอกไหม งามเลย เก็บจำหน่ายทุกวันน้ำโขงนะคะมีจอกมีแหนไหลมาเต็มเลยเพื่อนๆ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนๆดูเมฆ เมฆสวยเนาะ ตอนเรายิ่งเก็บบ่อยๆก็ยิ่งแตกยอด ใหม่บ่อยๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายมาจะพาเพื่อนๆมาดูเอ่อ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มี ประมาณนี้เนาะ กระเจี๊ยบเขียวกำลังงามเพื่อนๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มี ค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะปลูกประมาณนี้นะคะทุกคน อ่าอันนี้คือแมงลักเนาะ แมงลักนี่คือเก็บจำหน่ายทุกวันนะเพื่อนๆงามงาม แมงลักงามๆเลย งามไหม งามเลย เก็บจำหน่ายทุกวันไหม งามเลย เก็บจำหน่ายทุกวันเหมือนตกกระทบมามาโดนเมฆแล้วก็จะมีแสง แสงด้านบนเนาะ แสงตกกระทบจากด้านหลังนะคะยายไม้ยืนอยู่เนาะ กระเจี๊ยบเขียวพาเพื่อนๆมาชมสวนริมโขงนะคะ ทุกคน นี่กำลังจะเป็นดอกเนาะ ดอกนี่ฝักเขาจะหยุดประมาณนี้เนาะ กระเจี๊ยบเขียวกำลังงามเพื่อนๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่คือแสงอาทิตย์เนาะ ด้านนี้คือเป็นด้านทิศตะวันออกนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วเนาะที่ยายไม้มาถ่าย เอ่อนั่นคือแสงอาทิตย์ที่ที่เอ่อประมาณนี้เนาะ กระเจี๊ยบเขียวกำลังงามเพื่อนๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่าอันนี้คือแมงลักเนาะ แมงลักนี่คือเก็บจำหน่ายทุกวันนะเพื่อนๆงามงาม แมงลักงามๆเลย เหมือนตกกระทบมามาโดนเมฆแล้วก็จะมีแสง แสงด้านบนเนาะ แสงตกกระทบจากด้านหลังนะคะยายไม้ยืนอยู่นู่นสูงเนาะ ทางนู้นก็เป็นแม่น้ำโขงเพื่อนๆเห็นไหมแม่น้ำโขง ยายไม้พามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนกระเจี๊ยบนะคะ ทุกคน ด้านนี้จะเป็นกระเจี๊ยบเนาะ กระเจี๊ยบเขียวนะทุกคน กำลังจะเป็นดอกมะเขือขาวเนาะติดลูกเต็มเลยค่ะ มันมันฝนตกชุกเนาะ ฝนตกชุกแล้วก็ปลูกผักอ่า หน้าหนาวไม่ได้นะเหมือนตกกระทบมามาโดนเมฆแล้วก็จะมีแสง แสงด้านบนเนาะ แสงตกกระทบจากด้านหลังนะคะยายไม้ยืนอยู่มะเขือขาวเนาะติดลูกเต็มเลยค่ะ มันมันฝนตกชุกเนาะ ฝนตกชุกแล้วก็ปลูกผักอ่า หน้าหนาวไม่ได้นะเขากำลังจะติดฝักเนาะอีกไม่นานเนาะเพื่อนเนาะ ด้านนี้ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้พาเพื่อนๆมาดูแมงลักริมน้ำโขงนะคะ เพื่อนๆดูน้ำขึ้นเยอะมากเลยเนาะ นะ วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มี ดกเนาะมีลูกเต็มเลยค่ะ มะเขือขาว หน้านี้ก็ปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆดกเนาะมีลูกเต็มเลยค่ะ มะเขือขาว หน้านี้ก็ปลูกได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆอ่าอันนี้คือแมงลักเนาะ แมงลักนี่คือเก็บจำหน่ายทุกวันนะเพื่อนๆงามงาม แมงลักงามๆเลย ตรงนี้นะ เวลาเขาออกฝักจะเป็นฝักเขียวๆเนาะเพื่อนๆเคยทานไหมกระเจี๊ยบเขียวเนาะ โน่น เต็มเลยค่ะกำลังงามเนาะ เพื่อนๆเห็นหาดไหมเหลือเหลือนิดเดียวเนาะเหลือนิดเดียวนะคะ น้ำขึ้นเยอะค่ะน้ำขึ้นเยอะ เนาะ กระเจี๊ยบเขียวพาเพื่อนๆมาชมสวนริมโขงนะคะ ทุกคน นี่กำลังจะเป็นดอกเนาะ ดอกนี่ฝักเขาจะหยุดดูต้นมะละกอริมน้ำน้ำใกล้จะท่วมแล้วนะเพื่อนๆมีลูกด้วยลูกเต็มเลยเนาะมะละกอ มะละกอที่ปลูกไว้อยู่ริมโขงนะคะไหม งามเลย เก็บจำหน่ายทุกวันเรายิ่งเก็บบ่อยๆก็ยิ่งแตกยอด ใหม่บ่อยๆนะเพื่อนๆ